นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ครับนักเรียน วันนี้นะครับครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของเหตุการณ์และการเปลี่ยนแปลงสำคัญของระบอบการปกครองไทยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับคุณครูอยากจะขอเช็คชื่อพวกเราหน่อย แต่การเช็คชื่อของครูก็จะ มีกิจกรรมให้พวกเราเล่นก่อนแล้วกันในการเช็คชื่อ ครูจะให้พวกเราเช็คชื่อด้วยวิธีการ เห็นกิจกรรมนี้ไหมอ่านว่าอะไรกิจกรรมอะไรครับอ่านพร้อมกัน
กิจกรรมต่อคำการเมืองไทย กติกา ครูจะมีคำที่กำหนดให้จำนวน10 คำ ให้นักเรียนพูดคำที่กำหนดให้ตามลำดับรายชื่อ นักเรียนที่พูดคำซ้ำหรือคิดไม่ออกใน3 วินาที จะให้ออกมาแสดงสีหน้าท่าทาง น่ารังเกียจ
กิจกรรมนี้มีชื่อว่ากิจกรรมต่อคำการเมืองไทยนะครับเหมือนกับกิจกรรมที่ครูพูดที่พวกเราอ่านไปเมื่อกี้นะครับคือครูจะมีคำให้จำนวน10คำตามนี้เลยก็คือจะมีคำว่าการปกครองคณะราษฎรประชาธิปไตยพระมหากษัตริย์นะครับรัฐธรรมนูญ รัฐประหารสภาผู้แทนราษฎรนายกรัฐมนตรีสิทธิและเสรีภาพและก็ การเลือกตั้งนะครับครูจะให้พวกเรา ครูจะเรียกชื่อพวกเราเป็นการเช็คชื่อไปในตัวนะครับก็คือสมมติครูเรียกว่าชินภัทร ชินภัทรปุ๊บก็ชินภัทรยกมือขึ้นตอบว่ามาครับแล้วก็บอกว่าข้อที่หนึ่งคืออะไร ให้อ่านเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษได้ไหม
ภาษาไทยอย่างเดียวได้ไหมครับ
เป็นภาษาเอาเป็นภาษาไทยอย่างเดียวก็ได้แต่เดี๋ยวเรามาคุยกันว่ามันอ่านว่าอะไร เอาเป็นภาษาไทยนะครับ เหมือนกับคนแรกชินภัทร ก็บอกว่ามาครับการปกครองแล้วครูก็จะอ่านชื่อต่อไปเลยว่าเชิดเกียรติเชิดเกียรติก็ต้องรีบยกมือขึ้นแล้วก็บอกว่าคำต่อไปคืออะไรคณะราษฎร นะครับแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ละคนพอครูขานชื่อเสร็จปุ๊บต้องรีบยกมือแล้วก็ พูดชื่อตามหมายเลขที่พวกเราได้ไล่ตามลำดับไป1 ถึง 10พอจบ10ปุ๊บคนต่อไปที่ถูกขานชื่อก็ต้องมานับขึ้นคำที่1ใหม่ โอเคไหมครับ เข้าใจไหม ใครสงสัยอะไรยกมือถามครูได้ พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมใช่ไหมโอเค พร้อมนะ เอาแค่ภาษาไทยก่อน เดี๋ยวภาษาอังกฤษเรามาพูดพร้อมกัน โอเคไหม โอเคครับ พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
เด็กชายชินภัทร
มาครับ การปกครองครับ
โอเค เชิดเกียรติ
มาครับ
โอเค ดังๆนะดังๆณัฐพัฒน์
มาครับ ประชาธิปไตยครับ
ครับ คนที่สี่ณัฐพล
มาครับ พระมหากษัตริย์ สิทธิและเสรีภาพ
สิทธิและเสรีภาพ อันสุดท้าย
Election การเลือกตั้ง
Election การเลือกตั้งนะครับ อ่ะ พวกเราเริ่มทราบกันแล้วเนาะว่าไอ้10คำนี้ อ่ะ10คำนี้พวกเราคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไร การเมือง การปกครอง ใช่ไหมอ่ะ คำต่างๆนี้นะครับที่ครูให้พวกเราร่วมกันอ่านร่วมกันท่องเมื่อกี้นะครับ เป็นคำที่ล้วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นในสมัยอดีตเนาะ เป็นเหตุการณ์สำคัญนะครับ ที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ไทยของเรานะครับ อ่ะทุกคนมีโทรศัพท์ไหม
มีค่ะ
ครับ เดี๋ยวครูขอให้พวกเราสแกนบนหน้าจอนะครับ ครูอยากให้พวกเราร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะครับ เกี่ยวกับสถานการณ์จำลองที่ครูกำหนดให้นะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนร่วมกันสแกนก่อนนะครับ นะครับ ครูก็เห็นว่าพวกเราอ่ะเริ่มมีความคิดเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเมือง เริ่มรู้ที่จะรู้จักวิเคราะห์เกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในสถานการณ์ต่างๆที่ครูกำหนดให้เนาะ พวกเราก็เลยเห็นว่าในเหตุการณ์นี้มันเป็นยังไง และเรามองเห็นว่ามันอาจจะเกิดผลกระทบอย่างไรนะครับทำให้เกิดผลเสียหรือผลดียังไงนะครับ จากเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์จำลองหรือเหตุการณ์ต่างๆในอดีตที่เคยเกิดขึ้นมานะครับ พวกเราก็น่าจะเล็งเห็นอยู่ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรและมีผลกระทบต่อชีวิตเรายังไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวครูจะเข้าสู่เนื้อหาของการเรียนในวันนี้เลยนะครับ ซึ่งการเรียนในวันนี้นะครับ เหมือนที่ครูบอกไปเนาะจะเป็นเกี่ยวกับเหตุการณ์และการเปลี่ยนแปลงสำคัญของระบอบการปกครองไทยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวครูจะมาพูดให้ฟังก่อนนะครับ เหตุการณ์และการเปลี่ยนแปลงสำคัญของระบอบการปกครองไทยจะมีอยู่หลักๆอยู่ 5 เหตุการณ์นะครับ ที่ครูยกขึ้นมาก็คือจะเป็นเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงการปกครองปี 2475 เหตุการณ์มหาวิปโยค 14 ตุลา 2516 นะครับ เหตุการณ์ 6 ตุลา 2519 นะครับ แล้วก็เหตุการณ์พฤษภาทมิฬ 2535 และสุดท้ายจะเป็นเหตุการณ์ยึดอำนาจการปกครอง 19 กันยา 2549 นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เราจะมาเริ่มพูดกันก่อนว่าเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ยุคสมัยไหนนะครับ คือมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองอะไรต่างๆ ที่เล็งที่มองเห็นได้ชัด จะเริ่มมาตั้งแต่ช่วงรัชกาลของรัชกาลที่ 4 นะครับ คือ รัชกาลครับ เริ่มนำเอาครูต่างชาติเดินเข้ามา ทำการเรียนการสอนครับ เพื่อถ่ายทอดความรู้ให้ทันสมัยแก่ราชวงศ์ เดี๋ยวเรามารู้จักจอมพลถนอมจอมพลชาติชายก่อน จอมพลชาติชายเห็นหน้าแกไหมเห็นหน้าไหม อันนี้คือจอมพลชาติชายนะ เป็นนายกรัฐมนตรีผู้ที่ใช้นโยบายการเปลี่ยนแปลงสนามรบเป็นสนามการ อันนี้คือใครทุกคนรู้จักไหม เรียกอะไรนะ ทักษิณ นะครับคนอันพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับ ทรงเป็นนายกรัฐมนตรี
2 สิงหา 2566
คนนี้ชื่อว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ คนแรกคือใคร คนแรกพญามโน ใครคิดว่าถูกต้องไหม ใครคิดว่าคนแรกคือพญามโนเหมือนเพื่อนบอกยกมือขึ้น ตกลงเอาเป็นคนแรกคือพญานี้ใช่ไหมพญามโนใช่ไหมโอเค ชื่อ คนแรกว่าพญามโนใช่ไหม ทำไมไม่ผมพูดไม่ขึ้นอ่ะ โอเคถูกต้อง ใครคิดว่าคนที่สองคือใคร คนที่สองคือใครพลเอกเปรมไหม พันตำรวจ ทักษิณไหม จอมพลปไหม หรือพลเอกชาติชายไหม ใครคิดว่าจอมพลปมีไหม มีพลเอกชาติชายยกมือ พลเอกชาติชายมีกี่คนหนึ่งสองสามสี่คน ทักษิณพลเอกทักษิณพันตำรวจโท พลเอกเปรม ยกนิ้วโป้งอันนี้คือคิดว่าใคร พลเอกเปรม เอาเสียงข้างมากแล้วกันพลเอกอะไร ชาติชาย ฟึบไม่ถูกนะครับ
พลเอกเปรมคนสอง
พลเอกชาติชายคนที่สี่ผิดแล้วหนึ่งนะครับ
พลเอกเปรม
คิดว่าใครจอมพลปไหม
เปรม
พลเอกเปรมไหม
เปรม
พลเอกเปรมมั่นใจ
เปรม
ผิดนะครับ
ปปปปป
จอมพลปพี่จอมพลปนะครับเป็นคนที่สองนะครับคนที่สามเฉลยไปแล้วเมื่อกี้คือพลเอกเปรมสี่ชาติชายคนที่ห้าก็ต้องเป็นทักษิณนะครับ อันนี้เป็นกิจกรรมนะครับเป็นเกมให้พวกเราทายลองไล่ดูนะครับจากเหตุการณ์ต่างๆนะครับมีคนแรกคือใคร มโนปกรณ์นิติธาดานะครับคนที่สองจอมพลปพิบูลสงครามคนที่สามพลเอกเปรมคนที่สี่ พลเอกชาติชายคนที่ห้าพันตำรวจโททักษิณครับ คนสแกนเข้าไปในแพทเอกนะครับ อยากให้พวกเราแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเนื้อหาที่ได้เรียนรู้นะครับ ปกครองที่เปลี่ยนไปตามแต่ละยุคสมัยนะครับได้ความรู้ความ เกี่ยวกับการปกครองในสมัยเก่าและสมัยใหม่ หลักๆนะครับพวกเราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการปกครองของเหตุการณ์ในสมัย ต่างๆในอดีตนะครับจนถึงปัจจุบันเนาะได้เรียนรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงในยุคสมัยในเหตุการณ์นั้นเป็นมายังไงนะครับในเหตุการณ์ต่างๆมีอะไรเกิดขึ้นและมีบุคคลใดเป็นบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งพลตำรวจโททักษิณหรือว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือว่าพลเอกเปรมนะครับ ต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์สำคัญในยุคสมัยต่างๆนะครับ ครูขอเช็คความเข้าใจของพวกเราหน่อยถ้าพวกเราเข้าใจให้ชูนิ้วโป้ง ตรงๆ100องศาแบบ90องศา ถ้าใครเข้าใจน้อยลงมา75ใครกลางๆ50ใครไม่เข้าใจเลยเอาลง เอาพร้อมกันเข้าใจมากเข้าใจน้อยเอา1 2 3เยี่ยมเยี่ยมโอเค จากสายตาที่ครูเช็คแล้วนะครับ ก็มีคนที่เข้าใจมากอยู่ประมาณ 60% เข้าใจลงมาประมาณ 75% แล้วก็มีเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างใช่ไหมอีกประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ60 30นะครับแล้วก็อีก 10% นะครับ60 30แล้วก็อีก 10% นะครับ ส่วนมากก็จะมีความเข้าใจอยู่บ้างนะครับหลายหลายส่วนเลยแหละ นะครับในวันนี้นะครับคุณครูก็จะ มีเรื่องการเรียนการสอนเกี่ยวกับเหตุการณ์ เกี่ยวกับเหตุการณ์การปกครองต่างๆในยุคสมัยของประเทศไทยเรานะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวข้างหน้าครูจะมีกิจกรรม ให้พวกเราทำนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเหตุการณ์ในยุคสมัยต่างๆนะครับ ในอดีตจนถึงปัจจุบันของการปกครองไทยนะครับ เดี๋ยววันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวหัวหน้าห้องบอกระวังเคารพเลยครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ